สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับมาพบกับเจ้าตัวนะครับ isuzu d-max ตัว hilander ปีห้าสิบนะครับคันนี้ ปีห้าสิบเป็นปลายปีสองพันหกนะครับอ่า ตอนนี้เรากำลังจะทำความสะอาดสีเดิมทุกชิ้นนะครับคันนี้นะครับการันตีได้เลยรถมือรถมือเดียวนะครับ สีเดิมทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่ารถคันนี้เป็นสภาพยังไงนะครับ ภายนอกนี้ จะมีริ้วรอยบ้างนะครับลูกค้าสีดำนะครับลูกค้าจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ นี่ยางขอบแม็กขอบสิบหกนะครับยางก็ดีทั้งสี่เส้นนะครับลูกค้า ตัวนี้นะครับ นี่ ก็มีพนักงานใหม่เข้ามานะครับน้องช่างน็อตนะครับตัวนี้ขันน็อตนะครับขันเบาะทำความสะอาดภายในนะครับคันนี้ก็ไม่ถือว่าสกปรกมากนะครับ ก็ไม่ถือว่าสกปรกมากเดี๋ยวเรารื้ออยู่รื้อดูก่อนนะครับถ้าพรมข้างล่างสะอาดแล้วก็คงไม่รื้อนะครับเพราะว่ายังสะอาดอยู่เลยนะครับคันนี้ยังเหมือนใหม่เลยนะครับลูกค้า ภายในนะครับสะอาด นะครับ ตัวต้นรถโครงสร้างรถได้เดิม นะครับตัวนี้หาสภาพนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ตัวนี้ถามว่าใครไปได้ไปก็คุ้มนะครับอ่า ตัวนี้เป็นรถ อีซูซุเครื่อง สองพันห้า นะครับตัว Highlander นะครับ ดูความแตกต่างนะครับตัวนี้ปีห้าสิบนะครับก็จะมีนะครับ ไฟเลี้ยวตรงหูกระหูกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งโฉมหนึ่งอีกตัวหนึ่งรุ่นหนึ่งตัว Highlander ก็จะไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแล้วก็จะประมาณปีห้าสิบนะครับคันนี้ ส่วนด้านช่วงล่างนะครับหนึบนะครับคันนี้หนึบเลยนะครับ ป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับคันนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ยินดีให้บริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนเราจัดให้ได้หมดนะครับลูกค้า ลูกค้าติดเครดิตครับก็ สอบถามผมเข้ามาได้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับได้บางเดิมบางเดิมทุกชิ้นเลยนะครับ ได้ตัวตนได้บางนะครับ ตอนนี้น็อตนะครับช่างน็อตนะครับกำลังจะรื้อทำความสะอาดนะครับเรากำลังจะล้างทำความสะอาด นะครับตอนนี้ก็จะดูดฝุ่นภายในนะครับช่างน็อตเปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อย ตะคงตะเข็บนี่เดิมเดิมเลยทีเดียวนะครับลูกค้าไม่รถมันไม่เคยทำสีเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปก็ถือว่า คุ้มนะครับคันนี้คันสวยๆนะครับลูกค้ารีบรีบจองเลยนะครับ คันนี้นะครับใครสนใจก็รีบจองเลยนะครับ บอกว่าไม่อยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะครับคันนี้รถมือเดียวเลยนะครับรถมือเดียวเลยสภาพสวยนะครับไม่มี การร่องรอยการทำสีนะครับดูครับนี่รถบ้านนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับนะครับลูกค้าไม่มีขยับ น็อตแก้มนะครับแล้วก็ไม่มีขยับเช่นกันนะครับ แต่ฝุ่นนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ หมุดนะครับหมุดเดิมโรงงานเลยนะครับแผ่นเพจโรงงานนะครับแผ่นเพจนี้สามารถทำได้ใหม่นะครับลูกค้า แต่ว่าตัวนี้เป็นแผ่นเพจเดิมนะครับลูกค้า นะครับ รถคันนี้สวยมากๆนะครับน็อตเน็ต นะครับไม่มีขยับแน่นอนนะครับ การันตีได้นะครับ ก็มีรอย น้ำมันซึมเล็กน้อยธรรมดาของอีซูซุนะครับแต่ว่า โดยรอบเครื่องแล้วไม่มีเลยไม่มีซึมไม่เยิ้มเลยนะครับอ่ามาดูฝากระโปรงนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเช่นกันนะครับคันนี้นะครับสวย นะครับ อ่าน้ำยาหล่อเย็นเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนนะครับลูกค้าตัวนี้ก็ถือว่าเก่า ดำนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีอ่าเขียวนะครับของ Isuzu นะครับ ตัวนี้ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ลูกค้าดีเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสักบาทก็ออกรถได้นะครับ ยกเว้นจ่ายค่าประกันชีวิตแล้วก็ประกัน รถยนต์นะครับลูกค้านะครับไม่ได้บวกกับค่างวดหรือจะบวกก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่กับลูกค้านะครับผมส่วนด้าน การจัดไฟแนนซ์เราจัดให้ได้ทุกที่นะครับลูกค้า คันนี้ไม่พูดอะไรมากครับรถเดิมทั้งคันนะครับการันตีได้เลยนะครับ เดิมทั้งคันเดิมทุกชิ้นนะครับแต่มีริ้วรอยบ้างธรรมดารถสีดำนะครับเดี๋ยวเราจะขัดสีให้กับลูกค้านะครับว่ารถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราขัดสีออกมาจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เอาเข้ามาชำแหละในการล้างอัดฉีดนะครับ พรมนะครับเราก็ อันนี้เป็น ฝุ่นนะครับเป็นฝุ่นเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะดูดฝุ่นแปรงฝุ่นออกนะครับทำความทำความสะอาดภายในกันให้ดูนะครับตอนนี้เข็มไมล์อยู่ที่ เท่าไหร่ช่างน็อตดูดูเข็มไมล์นี่มีเท่าไหร่เห็นเห็นกุญแจไหม อ่ากุญแจอยู่ กุญแจอยู่ไหนไม่รู้นู่นนู่นคล้องอยู่นู่น นี่ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูเข็มไมล์นะครับลูกค้า ตัวนี้ก็ มีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับรอยขูดรอย อ่าข่วนนะครับของรถ อ่าสีดำเป็นเรื่องธรรมดานะครับตอนนี้เข็มไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ช่างน็อต มาให้ดู ให้ลูกค้าดูนะครับ รถวิ่งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งพัน กว่ากิโลนะครับผมลูกค้าคันนี้ลูก สองแสนกับ หนึ่งพัน กว่ากิโลนะครับ ตัวตนได้เดิมนะครับการันตีได้เลยนะครับลูกค้าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันแล้วกันนะครับลูกค้า เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์นี้ดังไพเราะ เหมาะหูมากเลยนะครับใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ หม้อน้ำเดิมโรงงานนะครับเครื่องยนต์ดังเรียบนะครับ เครื่องยนต์นี่ดังเรียบเลยนะครับ อีซูซุตัวนี้นะน่าจะมีอายนะครับลูกค้า นะครับก็มีอายเล็กน้อยนะครับของตัวฝาครอบสีทองนะครับ แต่ถ้าเป็นฝาครอบสี สีเงินนะครับ ก็สีเทานะครับ ก็จะไม่มีนะครับ ลูกค้า ยังไงลูกค้าที่สนใจรถยนต์มือสองกับทางร้านเรานะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับสำหรับผมธนยศก็ ยินดีให้บริการนะครับคันนี้เข้ามาใหม่นะครับรถมือเดียว นะครับรถไม่เคยทำสีเลยทั้งคันเลยนะครับเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวลูกค้าใครสนใจติดต่อรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้เข้ามาใหม่เลยนะครับสดๆร้อนๆเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับลูกค้ามีสอบถามยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้นะครับ ท้ายนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ